คู่มือการสำรวจบัญชีเงินฝากกระทรวงการคลังประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ในส่วนภูมิภาค ขั้นตอนการตรวจสอบข้อมูลรายงานการสำรวจบัญชีเงินฝากกระทรวงการคลังดำเนินการได้ดังนี้ขั้นตอนที่ 1 เข้าสู่ระบบ Google Sites ได้ 2 ช่องทางได้แก่ 1 ผ่านลิงก์ https://sites.google.com/view/สมุทรปราการ 2566 2. ผ่าน QR Code ขั้นตอนที่ 2 เมื่อเข้าสู่หน้า Google Site เรียบร้อยแล้วให้กดเลือกเมนูตรวจสอบข้อมูลรายหน่วยเบิกจ่าย ขั้นตอนที่ 3 เลือกหน่วยเบิกจ่ายที่ตรงกับหน่วยงานของท่าน ขั้นตอนที่ 4 เมื่อกดปุ่มเลือกหน่วยงานของท่านแล้วหน้าจอปรากฏแบบรายงานการสำรวจบัญชีเงินฝากกระทรวงการคลัง ส่วนภูมิภาค ให้ท่านตรวจสอบบัญชีและยอดเงินคงเหลือณวันที่ 1 เมษายน 2567 จากระบบ New GFMIS ไทย และกดที่ช่องสี่เหลี่ยมในช่องตารางสถานะของบัญชีรายบัญชีว่าต้องการคงไว้ หรือต้องการปิด หากเลือกต้องการปิดให้ใส่เหตุผลประกอบในช่องหมายเหตุ ขั้นตอนที่ 5 เมื่อทำการตรวจสอบข้อมูลและเลือกสถานะของบัญชีเรียบร้อยแล้วจะปรากฏภาพตามตัวอย่าง เมื่อเจ้าหน้าที่รายงานสถานะของบัญชีแล้วระบบจะทำการบันทึกข้อมูลให้อัตโนมัติ ขั้นตอนที่ 6 พิมพ์แบบรายงานดังกล่าวเพื่อเสนอหัวหน้าส่วนราชการลงนามโดยดำเนินการดังนี้ 1 เลือกแถบเมนูไฟล์ 2 กดเลือกดาวน์โหลด และ 3 กดเลือก PDF ตามภาพ ขั้นตอนที่ 7 การจัดรูปแบบและตั้งค่าหน้ากระดาษก่อนกดส่งออก 1 กดเลือกขนาดกระดาษ A4 2 ช่องการวางแนวของหน้ากระดาษให้เลือกแนวนอน 3 ช่องสเกลให้เลือกพอดีกับความกว้าง เพื่อให้ข้อมูลรายการไม่หลุดหน้ากระดาษ 4 กดปุ่มส่งออก ขั้นตอนที่ 8 กดปุ่มพิมพ์เพื่อพิมพ์แบบรายงานดังกล่าวเสนอหัวหน้าส่วนราชการลงนาม เมื่อหัวหน้าส่วนราชการลงนามเรียบร้อยแล้วให้นำแบบรายงานดังกล่าวมาสแกนให้เป็นไฟล์ PDF เพื่อนำส่งสำนักงานคลังจังหวัดสมุทรปราการ ลำดับถัดไปเป็นขั้นตอนการนำส่งข้อมูลให้สำนักงานคลังจังหวัดสมุทรปราการขั้นตอนที่ 1 เข้าสู่ระบบเลือกเมนูส่งข้อมูลรายงานกดที่ปุ่ม Upload ขั้นตอนที่ 2 การกรอกข้อมูลในส่วนของการนำส่งข้อมูลปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ 1 เลือกรหัสหน่วยเบิกจ่าย 10 หลัก 2 กรอกชื่อ นามสกุลผู้บันทึกข้อมูลนำส่ง 3 ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของผู้บันทึกข้อมูลนำส่ง ที่สามารถติดต่อได้ 4 แนบไฟล์แบบฟอร์มรายงานที่หัวหน้าส่วนราชการลงนามเรียบร้อยแล้วเป็นไฟล์ PDF เท่านั้นโดยกดปุ่ม เพิ่มไฟล์ ขั้นตอนที่ 3 เมื่อกดปุ่มเพิ่มไฟล์แล้วให้เจ้าหน้าที่กดปุ่มเรียกดู เพื่อค้นหาไฟล์แนบที่เก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ ขั้นตอนที่ 4 เลือกไฟล์แนบที่หน่วยงานได้ทำการสแกนไว้เป็นไฟล์ PDF ขั้นตอนที่ 5 เมื่อกรอกข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มส่งเพื่อนำส่งข้อมูลให้สำนักงานคลังจังหวัดสมุทรปราการ ขั้นตอนที่ 6 เมื่อเจ้าหน้าที่กดส่งข้อมูลในระบบเรียบร้อยแล้วระบบจะแสดงหน้าจอตามภาพ ทั้งนี้หน่วยงานไม่ต้องส่งเอกสารตัวจริงมาที่สำนักงานคลังอีกสำนักงานคลังจังหวัดสมุทรปราการจะยึดเอกสารที่ท่านนำส่งมาในระบบเท่านั้น สำหรับช่องทางการติดต่อสำนักงานคลังจังหวัดสมุทรปราการมีดังนี้เว็บไซต์ www.cgd.go.th/smp หมายเลขโทรศัพท์ 023950801 หรือ 023955777 ต่อ 310 ช่อง YouTube และ Facebook สำนักงานคลังจังหวัดสมุทรปราการ ขอขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ